หัวลำโพงเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อยู่คู่กับเมืองไทยมานานนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ก็คงเคยไปเยี่ยมเยียนหัวลำโพงอยู่บ้าง ที่นี่นอกจากเป็นชานชาลารถไฟแล้ว ในปัจจุบันก็ยังมีการรวบรวมขนส่งหลายๆอย่างมารวมไว้ที่นี่ที่เดียว และนอกจากนั้นก็ยังเป็นสถานที่สำหรับการท่องเที่ยวด้วย แต่ใครจะไปนึกนะครับว่าที่ที่ผู้คนพลุกพล่านแบบนี้จะมีเรื่องน่ากลัวสยองขวัญซ่อนอยู่ที่นี่ด้วย ผมได้รับฟังเรื่องนี้มาจากรายการรายการหนึ่งครับ หลังจากที่ฟังแล้วก็รู้สึกว่าเรื่องนี้สนุกมากเลย ก็เลยหยิบยกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ ยังไงเพื่อนๆลองฟังเรื่องนี้ดูนะครับ ลองนึกตามเนื้อเรื่องนี้ดู จะพบว่าเรื่องนี้สนุกใช้ได้เลย ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว เรามาฟังเรื่องนี้กันดีกว่าครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณเต้ยครับ คุณเต้ยเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นตอนที่คุณเต้ยเนี่ยอายุประมาณ ยี่สิบแปด ปี ตอนนั้นคุณเต้ยทำงานอยู่ที่หัวลำโพงนี่แหละครับ แต่เป็นหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งซึ่งมีที่ตั้งอยู่ด้านใน ไม่ได้เป็นพนักงาน ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลเรื่องรถไฟแต่อย่างใดนะครับ คือทำหน้าที่จัดหางานให้กับผู้ที่มาติดต่อที่หัวลำโพง เหมือนว่าถ้าใครผ่านไปผ่านมาอยากจะหางานก็ให้เข้ามาติดต่อที่นี่ได้โดยคนที่มาติดต่อส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนไร้บ้าน หรือแม้แต่ว่าคนที่ตกงานจริงๆอยากจะหางานทำ ฝ่ายการทำงานของคุณเต้ยก็จะจัดหานายจ้างกับลูกจ้างให้มาเจอกัน หลักการทำงานประมาณนี้ครับ โดยหน่วยงานนี้จะทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งทำให้การทำงานเนี่ยจะเป็นแบบเข้ากะ กะละสองคน เรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในกะกลางคืนครับ โดยสถานที่ทำงานของคุณเต้ยจะอยู่ในตัวสถานีนั่นแหละครับแต่อยู่บริเวณชั้นลอยที่ชั้นสอง จะเป็นตู้สำนักงานเล็กๆเอาไว้ทำงาน ซึ่งคุณเต้ยบอกว่าแต่ละวันก็จะมีผู้เข้ามาติดต่อในหางาน เป็นรปภ.บ้าง เป็นอะไรบ้าง ค่อนข้างจะเยอะในแต่ละวัน ซึ่งในวันที่เกิดเรื่อง คุณเต้ยมีความจำเป็นว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยตัวเองจะต้องไปทำธุระครับ ทำให้คุณเต้ยต้องขอแลกเวรกับพี่คนหนึ่ง ซึ่งในวันนั้นคุณเต้ยต้องทำงานในช่วงกะบ่ายซึ่งเป็นกะปกติของตัวเอง เมื่อขอแลกเวรแล้วก็ทำให้คุณเต้ยเนี่ยต้องควงกะดึกเข้าไปด้วยครับ ปกติกะบ่ายจะเลิกประมาณสี่ทุ่ม ถ้าควงกะดึกเข้าไปด้วยก็จะทำให้คุณเต้ยเลิกงานนู่นเลยครับช่วงเช้า ซึ่งต้องบอกแบบนี้นะครับว่าในตอนนั้นเองหัวลำโพงยังมีนโยบายเรื่องห้ามบุคคลภายนอกเข้าตัวสถานีตั้งแต่ระยะเวลาสี่ทุ่มจนถึงประมาณตีห้า ทำให้ในวันนั้นที่คุณเต้ยควงกะ คุณเต้ยจะไม่สามารถออกไปไหนได้เลยครับ ในวันนั้นพี่ที่อยู่กะบ่ายด้วยกัน พอทราบว่าคุณเต้ยจะควงกะในคืนนี้ ปกติพี่เขาจะเลิกงานประมาณสี่ทุ่ม พอเห็นว่าคุณเต้ยต้องอยู่ต่ออยู่แล้วครับ พี่เขาก็เลยขอตัวกลับก่อนในเวลาประมาณสามทุ่ม ซึ่งตอนนั้นเองคุณเต้ยก็โอเคครับไม่ได้คิดอะไรพอรู้ว่าประมาณสี่ทุ่มกว่าพี่คนหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนเข้ากะดึกด้วยกันยังไงก็ต้องมาอยู่แล้ว แต่มันไม่ใช่แบบนั้นครับ พอถึงเวลาประมาณสามทุ่ม พี่คนที่เขาเนี่ยเข้ากะดึกได้โทรมาบอกคุณเต้ยว่า วันนี้พี่ค่อนข้างจะท้องเสียไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ยังไงคืนนี้เต้ยเข้ากะดึกคนเดียวไปก่อนนะ พอได้รู้แบบนั้นคุณเต้ยก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับเพราะว่าในช่วงเวลากะดึกด้วยความที่ตัวสถานีปิดไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าอยู่แล้ว ตอนกลางคืนก็มีแค่ทำเอกสารเท่านั้นเอง ก็เลยตอบรุ่นพี่ไปว่าไม่เป็นไรครับพี่ผมอยู่ได้ หลังจากนั้นคุณเต้ยก็นั่งทำงานเอกสารไปเรื่อยๆครับนั่งทำงานอยู่ได้ไม่นานเสียงเวลาตั้งเตือนครบชั่วโมงที่นาฬิกาข้อมือก็ดังขึ้น เมื่อคุณเต้ยยกขึ้นมาดูเวลาก็พบว่าตอนนี้เวลาประมาณสี่ทุ่มแล้ว ซึ่งใกล้กับเวลาที่ตัวสถานีใกล้จะปิด คุณเต้ยก็เลยรีบลงไปเข้าห้องน้ำครับแล้วก็ทำธุระส่วนตัวให้เรียบร้อยก่อนที่ตัวสถานีจะปิด เพราะว่าถ้าตัวสถานีปิดแล้วคุณเต้ยจะไม่สามารถออกไปไหนได้เลยแม้แต่เข้าห้องน้ำก็ยังออกไปไม่ได้ครับ หลังจากที่ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณเต้ยก็กลับมาประจำการที่ตู้เหมือนเดิม นั่งทำงานไปได้สักพักหนึ่งอยู่ดีๆก็มีเสียงเสียงหนึ่งดังที่กระจก เป็นเสียงเคาะป๊อกป๊อก คุณเต้ยตกใจมากครับเพราะไม่คิดว่าจะมีใครมาเคาะในช่วงเวลาแบบนี้ เมื่อหันไปก็พบว่าเป็นคุณลุงท่านหนึ่งครับยืนอยู่ที่หน้าตู้ ดูจากภายนอกแล้วคุณลุงน่าจะอายุประมาณห้าสิบกว่าๆ ความสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรผิวสองสีและที่สำคัญตัวค่อนข้างจะผอมมากครับ หนังเนี่ยแทบติดกระดูกเลย ตัดผมเกรียนทรงนักเรียน ใส่เสื้อสีฟ้าอ่อนใส่กางเกงสแล็กสีดำ สะพายกระเป๋าที่ไหล่เป็นกระเป๋าหนังสีดำนะครับ คุณลุงเนี่ยแต่งตัวค่อนข้างจะดูดี คุณเต้ยคิดว่าคุณลุงเนี่ยน่าจะไม่ใช่คนมาหางานแน่นอน แต่ด้วยความที่เป็นเจ้าหน้าที่นะครับคุณเต้ยก็ต้องเปิดกระจกแล้วก็ออกไปคุยทักทาย คุณลุงมาทำอะไรครับมาหางานหรือเปล่าครับเนี่ย ถ้ามาตอนนี้น่าจะไม่ได้แล้วล่ะครับมันดึกมากแล้ว คุณลุงคนนั้นส่ายหน้าแล้วก็โบกมือปฏิเสธครับ แล้วก็ตอบกลับมาเป็นภาษาอีสานใจความเนี่ยแปลได้ว่าเปล่าครับเจ้านายผมมามาขอแบ่งน้ำเฉยๆ พร้อมกับยื่นขวดโพลาริสแบบขุ่นมาให้คุณเต้ยด้วย เพื่อนๆคงจะนึกออกใช่ไหมครับขวดโพลาริสแบบขุ่นที่มันเป็นแบบฝาสามารถดึงเกลียวออกได้ข้างบนเป็นขวดขุ่นๆสีขาวตอนนั้นคุณเต้ยก็รับขวดมาครับ แล้วก็สังเกตว่าตัวขวดนั้นค่อนข้างจะมอมมากเลอะฝุ่นแล้วก็เลอะอะไรไม่รู้เต็มไปหมดในตัวขวดนั้นมีน้ำอยู่แล้วประมาณครึ่งหนึ่ง คุณเต้ยถามคุณลุงว่าคุณลุงเอาน้ำเก่าออกไหมครับเดี๋ยวผมมาเปลี่ยนให้ คุณลุงตอบกลับมาเป็นภาษาอีสานครับบอกบอบอ ขอเติมน้ำจักหน่อยคือไม่เอาไม่เอาขอเติมน้ำสักนิดเดียวก็พอ ภาษาเนี่ยผมอาจจะออกแบบสำเนียงผิดเพี้ยนไปบ้างต้องขออภัยนะครับแต่ใจความมีประมาณนี้ เมื่อคุณเต้ยกำลังจะหันไปเติมน้ำให้กับคุณลุงในตอนนั้นรปภ.ของสถานีก็เดินเข้ามาที่ตู้ครับ พี่ผมมาฝากประตูหน่อยพอดีว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปเฝ้าแม่ที่โรงพยาบาลกลาง ผมจะไม่ปิดประตูข้างไว้นะ ฝากพี่ดูด้วยเผื่อมีคนเล่ร่อนหรือพวกขี้ยาเข้ามาเดี๋ยวมันจะมีปัญหาพี่เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะรีบกลับประมาณเที่ยงคืน คุณเต้ยได้ยินแบบนั้นก็บอกโอเคเดี๋ยวพี่ดูให้ หลังจากนั้นคุณเต้ยก็หันกลับมาเช็ดขวดน้ำครับเพื่อดูให้แน่ใจว่าสะอาดขึ้นสักหน่อยนึง เติมน้ำให้จนเต็มแล้วก็ยื่นกลับไปให้คุณลุงตอนที่ยื่นขวดน้ำไปให้ก็พร้อมกับถามคุณลุงนะครับบอกเป็นยังไงมายังไงครับเนี่ยถึงมาอยู่ตรงนี้คนเดียวได้ ตอนนั้นคุณเต้ยกวาดสายตาไปรอบๆก็พบว่าตัวสถานีปิดเรียบร้อยแล้วครับ ทำให้ในเวลานี้มีแค่คุณเต้ยกับคุณลุงที่อยู่กันสองคนเท่านั้น ตอนนั้นคุณลุงก็ตอบมาประมาณว่าตัวคุณลุงเองติดรถมาจากอุบลครับแล้วตอนนี้แกรอคนมารับอยู่ คุณเต้ยเลยเสนอตัวนะครับบอกว่าถ้ามีเบอร์ติดต่อหรือว่าอะไรไหมเดี๋ยวตัวคุณเต้ยเองจะโทรให้ครับ คนมารับจะได้รีบมารับให้เร็วขึ้น พอคุณเต้ยกลัวว่าถ้าคุณลุงออกไปข้างนอกเพียงคนเดียวในเวลานั้นจะมีทั้งคนเร่ร่อนแล้วก็ขี้ยาอยู่ค่อนข้างจะเยอะจะไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่ คุณเต้ยก็ยังย้ำกับคุณลุงนะครับบอกว่าถ้าเกิดว่าเขายังไม่มารับหรือว่าคุณลุงไม่รู้จะไปไหนให้คุณลุงนั่งอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องออกไปไหนรอเขาอยู่ที่นี่ พอหลังจากนั้นคุณเต้ยก็เดินออกไปข้างนอกครับเพื่อเก็บเก้าอี้ มีเก้าอี้ที่วางอยู่หน้าตู้มีสี่ตัวนะครับสำหรับให้คนที่มาสมัครงานใช้กรอกเอกสาร ตอนนั้นคุณเต้ยก็เลยเก็บเข้ามาแค่สองตัวครับอีกสองตัวก็เอาไว้ให้คุณลุงนั่งแล้วก็วางของ เมื่อเก็บเข้ามาแล้วคุณเต้ยก็ล็อกตู้ตามปกตินะครับ เพราะเหมือนกับว่าคนที่อยู่กะดึกจะรู้กันทุกคนนะครับว่าในเวลากลางดึกแบบนี้ห้ามไว้ใจบุคคลแปลกหน้าโดยเด็ดขาด เพราะว่าเคยมีคดีที่เจ้าหน้าที่เนี่ยถูกปล้นกลางดึกมาแล้ว คุณเต้ยก็นั่งดูหนังไปเรื่อยๆครับพร้อมกับใช้หางตาทางด้านซ้ายคอยหมั่นสังเกตคุณลุงที่นั่งอยู่ด้านนอกอยู่ตลอด พบว่าคุณลุงเนี่ยยกขวดน้ำขึ้นมาดื่มครับท่าทางค่อนข้างจะหิวกระหายมาก หลังจากดื่มน้ำเสร็จคุณลุงก็หันมายิ้มครับ แล้วก็พูดขึ้นว่า ขอบคุณมากนะนายที่แบ่งน้ำให้ผมไม่มีอะไรจะตอบแทนหรอก ชอบเรื่องผีไม่ใช่เหรอเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเอาไหมเมื่อคุณเต้ยได้ยินแบบนั้นคุณเต้ยก็รู้สึกงงครับที่คุณลุงเนี่ยรู้ได้ยังไงว่าตัวเขาเองชอบฟังเรื่องผี ตอนนั้นด้วยความที่ไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วครับแล้วก็อยู่กันแค่สองคนก็ถือว่าดีเหมือนกันอย่างน้อยก็แก้เบื่อแก้เหงาได้ คุณเต้ยเลยบอกคุณลุงไปว่า ได้เลยลุงงั้นลุงเล่ามาเลยแต่ผมมาบอกไว้ก่อนนะว่าผมมาไม่กลัวผี ลุงจะมาเล่าอะไรแล้วผมไม่กลัวเนี่ยลุงจะมาว่าผมไม่ได้นะ เมื่อคุณลุงได้ยินแบบนั้นคุณลุงก็ยิ้มให้คุณเต้ยครับ ก่อนที่แกจะเล่าแกก็ยกน้ำขึ้นดื่มอีกหนึ่งรอบ แกเริ่มเล่าเล่าให้ฟังว่า เรื่องราวที่แกจะเล่าเนี่ยเกิดที่อุบลราชธานีบ้านเกิดของแก ในตำบลเล็กๆหมู่บ้านเล็กๆด้วยความที่หมู่บ้านนี้ค่อนข้างจะเล็กมากไม่ว่าบ้านไหนทำอะไรทุกคนก็จะรู้กันหมด มีผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณห้าสิบ ผู้ชายคนนี้เป็นเศรษฐีครับค่อนข้างจะรวยมาก อยู่มาวันหนึ่งเขาก็ได้แฟน โดยแฟนเขาเนี่ยอายุประมาณยี่สิบกว่าๆเป็นผู้หญิงที่มาจากหมู่บ้านข้างๆแต่ใจหนึ่งตอนแรกทางเศรษฐีคนนี้ก็ไม่อยากจะรับผู้หญิงคนนี้ไว้นะครับ เพราะด้วยความที่อายุเนี่ยค่อนข้างจะห่างกันเยอะ อาจเป็นที่คอรหาหรือว่าเป็นขี้ปากของชาวบ้านได้ แต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับหลังจากที่ได้เจอหน้ากันครั้งแรกก็หลงรักเธอคนนี้แบบหัวปักหัวปั๊มแล้วก็แต่งงานกันในทันทีคือเจอกันครั้งแรกในวันนี้พรุ่งนี้ก็ยกขันหมากไปสู่ขอเลยครับ เวลาผ่านไปประมาณ สองถึงสาม เดือนอยู่ๆเมียของเศรษฐีคนนี้ก็ตั้งท้อง ตอนนั้นเศรษฐีดีใจมากครับแต่กลับกลายเป็นว่าคนในหมู่บ้านค่อนข้างจะไม่เชื่อกับเรื่องนี้ คิดว่าเด็กในท้องผู้หญิงคนนี้เป็นลูกเศรษฐีจริงหรือเปล่ามีข่าวลือเกิดขึ้นมากมายในหมู่บ้านครับบางก็ว่าที่เศรษฐีไปหลงรักผู้หญิงคนนี้ก็เพราะว่าตัวเองอ่ะโดนของครับ และที่น่าสงสัยไปมากกว่านั้นหลังจากที่เศรษฐีคนนี้ได้แต่งงานแล้วก็ได้เมียคนนี้ หลังจากนั้นคนในหมู่บ้านก็ไม่เคยเห็นแกได้ออกมาข้างนอกอีกเลยครับ แถมเมียแกก็ไม่เคยยินยอมให้ญาติคนไหนเนี่ยได้เข้าไปเยี่ยมอีกเลยเช่นเดียวกัน ลุงแกก็เล่าต่อไปเรื่อยๆนะครับ ว่าวันหนึ่งอยู่ดีๆก็มีพระธุดงค์มาจากประเทศลาว เดินเข้ามาในหมู่บ้านข้างๆ กลุ่มชาวบ้านซึ่งในกลุ่มนั้นมีญาติของเศรษฐีด้วย ด้วยความที่ร้อนใจครับเมื่อเห็นพระธุดงค์รูปนี้ก็ก้มกราบลงไม่ได้พูดอะไร พระธุดงค์รูปนี้พูดขึ้นมาว่า ลองเอากลับไปดูนะ แต่โยมต้องจัดการให้เสร็จก่อนเพลนี้ พร้อมกับยื่นขวดน้ำพลลิตขุ่นมาให้ญาติของเศรษฐี ญาติรับมาพร้อมกับสังเกตว่าในขวดนั้นเต็มไปด้วยน้ำมนต์ที่ก้นขวดก็มีร่องรอยของน้ำตาเทียนเขียนเป็นอักขระ เมื่อรับขวดมาได้รู้เลยครับว่าตัวเองต้องทำอะไร เลยลุกขึ้นและรีบวิ่งไปยังบ้านของเศรษฐีทันที แต่ตอนนั้นก็ค่อนข้างจะกังวลนะครับเพราะรู้กันอยู่แล้วว่าตัวเมียแกเนี่ยอาจจะไม่ให้เข้าบ้าน และตัวเศรษฐีก็อาจจะไม่ได้ออกจากบ้าน ซึ่งไม่แน่ใจเลยครับว่าไปแล้วจะเจอหรือเปล่า แต่พอไปถึงบ้านก็ต้องประหลาดใจ เพราะว่าตอนนั้นตัวบ้านเปิดอยู่ครับ ตัวเมียของเศรษฐีเองก็ไม่อยู่บ้าน เพราะว่าตัวเมียเองเนี่ยต้องเดินทางเข้าไปในตัวจังหวัดเพื่อฝากครรภ์ ญาติเนี่ยเลยรีบแอบเข้าไปในบ้าน แต่เมื่อเข้าไปในบ้านก็ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าตัวเศรษฐีเองอยู่ในลักษณะที่ตัวผอมแห้ง สีผิวก็คล้ำดำลงอย่างเห็นได้ชัด ตอนนั้นเวลาประมาณสิบโมงกว่าๆครับ ใกล้จะเพลมากแล้ว เลยตัดสินใจเทน้ำมนต์ให้กับเศรษฐีคนนั้นได้ดื่ม หลังจากดื่มเข้าไปได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองครับ ผิวพรรณที่เคยดูหมองคล้ำก็รู้สึกสว่างและก็ขาวขึ้นในทันที ร่างกายที่เคยผอมแห้งตอนนั้นก็เริ่มมีกำลังวังชาครับ ลุกขึ้นมาคุยกับทางญาติได้ แต่หลังจากพูดได้ไม่กี่คำ ตัวเศรษฐีก็มีอาการไอครับ แล้วก็เหมือนจะสำลักอะไรสักอย่าง ญาติเนี่ยรีบกุลีกุจอนำกระโถนขึ้นมาครับ เพื่อเอาไปลอง ตอนนั้นทุกคนก็ต้องตกใจอีกครั้ง เพราะว่าสิ่งที่ออกมาจากร่างกายของตัวเศรษฐี ในกระโถนนั้นเต็มไปด้วยลิ่มเลือดครับ ตอนนั้นทุกคนไม่รู้จะทำยังไงครับ รีบเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้กับเศรษฐี แล้วก็บอกเศรษฐีว่า พระท่านน่ะให้น้ำมนต์มา ยังไงต้องรีบดื่มให้หมดก่อนที่จะเพลนะ ตัวเศรษฐีเองก็รับปากครับ แล้วก็นอนลง ญาติเมื่อรู้ว่าทำอะไรไม่ได้แล้วก็เลยเดินทางกลับออกมาจากบ้านหลังนั้นครับ เวลาล่วงเลยผ่านไปไม่กี่ชั่วโมง อยู่ๆก็ได้ยินเสียงคนในหมู่บ้านพูดกันปากต่อปาก ว่าตอนนี้มีอุบัติเหตุรถไฟชนคนตายนะ ตอนนั้นไม่รู้ว่าอะไรโดนใจครับ ญาติทุกคนรีบวิ่งไปที่บ้านเศรษฐีในทันที เมื่อเข้าไปก็พบว่าตัวเศรษฐีไม่อยู่แล้วครับ พบเพียงลิ่มเลือด เศษกระจุกผม ขดลวด ตะปูที่ขึ้นสนิม อยู่เต็มบริเวณเตียงที่เศรษฐีนอน ไม่เพียงเท่านั้นครับ ยังพบรอยเลือดเป็นทางเหมือนคนตะเกียกตะกายไปไหนสักอย่าง รอยเลือดนั้นลากออกไปทางหน้าบ้านครับ ทำให้ทุกคนเนี่ยเดินตามรอยเลือดนั้นไปเรื่อยๆ พบว่าสุดท้ายรอยเลือดก็ไปหยุดข้างๆริมทางรถไฟครับ พบว่าในตอนนั้นเต็มไปด้วยมูลนิธิที่เก็บเศษซากของร่างใครสักคนอยู่ เมื่อหันไปก็พบว่าหลวงพ่อพระธุดงค์รูปนั้นยืนอยู่ตรงนั้นด้วย พระท่านชี้ลงไปที่เท้า ที่เท้าของพระรูปนั้นพบขวดน้ำมนต์ ซึ่งจำนวนน้ำในขวดเทียบเท่ากับตอนที่ญาติได้นำให้เศรษฐีดื่มเลยครับ ทุกคนรู้ได้ทันทีว่าตัวเศรษฐีไม่ได้ดื่มน้ำเพิ่มอีกเลยนับตั้งแต่ตอนนั้น พระท่านพูดกับบรรดาพวกญาติๆว่า อาตมาช่วยได้เท่านี้ โดนมานานแล้ว ทรมานมานานแล้ว แค่เพราะสมบัติแท้ๆ โยมอย่าไปอาฆาตเขาอีกเลย สักวันคนที่เขาทำกรรมไว้ก็จะได้รับผลกรรมของเขาเอง เมื่อลุงคนนั้นเล่ามาถึงตรงนี้ครับ ลุงก็พูดขึ้นมาว่า จบ ตอนนั้นเมื่อคุณเต้ยได้ยินคุณเต้ยก็รู้สึกงงครับเอาว่าทำไมมันจบเร็วจัง คุณเต้ยทักท้วงลงไปว่าไม่มีเรื่องราวต่อจากนั้นเหรอลุงว่ามันเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น คุณลุงได้แต่ยิ้มให้คุณเต้ยเหมือนเดิมครับ จิบน้ำแล้วก็หันมายิ้มให้อีกครั้ง แล้วก็พูดว่าเจ้านายผมไปก่อนเด้อ ขอบคุณมากขอบใจหลาย คุณลุงลุกขึ้นคว้ากระเป๋าแล้วก็เดินลงไปที่ด้านล่างครับ สวนทางกับรปภคนนั้นกลับมาพอดีรปภคนนั้นบอกคุณเต้ยว่าพี่ผมกลับมาแล้ว คุณเต้ยก็เลยคุยกับรปภคนนั้น ถามว่าอ้าวทำไมกลับมาเร็วจังไหนบอกว่าจะกลับเที่ยงคืนไงตอนนี้มันเพิ่งห้าทุ่มเองรปภคนนั้นบอกว่า พอดีน้องสาวเลิกงานเร็วเลยไปเฝ้าแม่แทน พอเขาเห็นน้องสาวว่ากลับมาแล้วเขาก็เลยกลับมาทำงานต่อ พร้อมกับยื่นถุงน้ำเต้าหู้ในมือให้กับคุณเต้ยครับ คุณเต้ยบอกว่าโหเสียดายนะเนี่ยมาช้าไปหน่อย ไม่งั้นก็ได้ฟังเรื่องสนุกสนุกมีคนโดนคุณไสยแต่น่าเสียดายที่เรื่องนี้มันจบห้วนไปหน่อยรปภคนนั้นถามคุณเต้ยว่าพี่ไปฟังที่ไหนมารายการอะไรหรอ คุณเต้ยบอกว่าก็ลุงคนนั้นไงคนที่เองเดินสวนกันเมื่อกี้เป็นคนเล่าให้ฟัง เมื่อรปภได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับหน้าถอดสีครับ ตอบคุณเต้ยว่าพี่พี่ เมื่อกี้ผมเดินขึ้นมาคนเดียวนะ ผมไม่ได้เดินสวนกับใครด้วย พี่อย่าพูดเล่นแบบนี้นะ แล้วยิ่งวันนี้รถสายยามอ่ะเพิ่งเหยียบคนตายมาด้วยผมเพิ่งไปช่วยเขาล้างล้อมาเมื่อตอนสองทุ่มนี่เองก่อนที่จะมาหาพี่อ่ะ เมื่อคุณเต้ยได้ยินแบบนั้นก็ตกใจครับตัวชาขนลุกไปหมด ทั้งสองได้แต่นิ่งเงียบ ไม่พูดอะไรกันต่อ ช่วยกันเก็บโต๊ะสองตัวที่อยู่หน้าตู้เข้ามา ล็อกตู้แล้วก็เปิดบอลดูกันครับตอนนั้นทั้งคู่ได้แต่นั่งจ้องทีวีไปเรื่อยๆ โดยไม่พูดถึงเหตุการณ์หรือพูดอะไรกันแม้แต่สักคำเดียวครับ จนถึงเวลาตีห้าพอหมดกะของทั้งคู่ทั้งสองก็แยกย้ายกันกลับบ้าน ในช่วงบ่ายคุณเต้ยก็กลับเข้ามาทำงานกะบ่ายอีกเหมือนเดิมครับรปภคนเดิมก็เดินกลับมาหาคุณเต้ย พี่ไปกับผมหน่อยรปภพูดขึ้น คุณเต้ยถามว่าให้ไปไหนอะ เออไปห้อง control พี่ตามมาตามมา ทั้งคู่เดินไปที่ห้อง control ครับ เมื่อไปถึงทางรปภก็คุยกับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในห้อง แล้วก็เรียกคุณเต้ยให้เข้าไปดูบางอย่าง สิ่งที่ดูนั้นก็คือเทปกล้องวงจรปิด ตั้งแต่สี่ทุ่มของเมื่อวาน สิ่งที่คุณเต้ยเห็นทำให้คุณเต้ยเนี่ยต้องขนลุกไปทั้งตัวครับ เพราะว่าเก้าอี้สองตัวที่ตั้งอยู่ตรงหน้าห้องไม่มีคนนั่งอยู่ และไม่มีของด้วย กล้องเนี่ยจับภาพได้แค่ว่าคุณเต้ยเก็บเก้าอี้เข้าไปในห้องสองตัวแล้วก็ทิ้งสองตัวไว้ตรงหน้าห้องตรงนั้น ภาพที่บันทึกไว้ได้เห็นแต่คุณเต้ยทำท่าทีแปลกๆโดยในตอนนั้นคุณเต้ยจำได้ว่าเป็นตอนที่คุณเต้ยเนี่ยรับขวดน้ำมาจากคุณลุง แต่ในมือก็ไม่มีขวดน้ำนะครับในภาพ รวมถึงท่าทีที่คุณเต้ยเหมือนคุยอยู่คนเดียวตลอดเวลา ที่พีคไปนั้นคือเวลาห้าทุ่มตอนที่รปภคนนั้นเดินเข้ามาที่ตู้ ไม่มีอะไรหรือว่าไม่มีใครเดินสวนกับรปภคนนั้นเลย คุณเต้ยตกใจมากทำอะไรไม่ถูกได้แต่ทรุดตัวร่างลงบนเก้าอี้ หันไปมองหน้ารปภคนนั้นรปภคนนั้นได้แต่พยักหน้าตอบรับ ทุกคนในห้องตอนนั้นคุยกันว่าคงเจอของจริงเข้าให้แล้วแหละ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของคุณเต้ยที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ ผมเชื่อว่าทุกคนตอนที่ฟังเรื่องนี้อยู่ทุกคนเดาออกใช่ไหมครับว่าคุณลุงเนี่ยน่าจะไม่ใช่คนแน่นอน แต่ว่าการที่คุณเต้ยดำเนินเรื่องแล้วก็เล่ามาเป็นแบบเนี้ย ผมคิดว่าทำให้เรื่องนี้มันสนุกมากๆเลยครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆฟังแล้วคิดตามไปเรื่อยๆจะพบบรรยากาศทั้งหมดที่รายรอบอยู่ในหัวลำโพงตอนนั้น บรรยากาศแค่ฟังตามคิดตามมันก็สนุกมากแล้วครับ เพื่อนๆฟังแล้วคิดว่ายังไงคอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างด้วยนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปยังไงรบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาคลิปใหม่โพสต์ด้วยนะครับ อยากฟังเรื่องแนวไหนอยากฟังเรื่องประมาณไหนคอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างได้เลยเอาไว้ผมจะหาเรื่องราวสนุกๆมาเล่าให้ทุกคนฟังอีก และเพื่อนๆคนไหนที่มีเรื่องราวประสบการณ์ความหลอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเองหรือว่ารับฟังมาจากใครก็ตามอยากจะให้ผมเนี่ยนำมาอ่านนำมาเรียบเรียงเล่าให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟัง ยังไงส่งมาที่เมลด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ